สวัสดีค่ะ มาต่อค่ะคุณลูกค้า มาต่อกับโปรโมชั่นกับรายการ His and Her Grand Sale นะคะ วันนี้ เวลานี้พาคุณลูกค้ามาช็อปนี่เลยค่ะ Guy Laroche ลด 50% Guy Laroche ลด 50% ค่ะ ลดเยอะมาก ขอโชว์เป็น กางเกงชั้นในเต็มตัวก่อนนะคะคุณลูกค้านี่กางเกงชั้นในเต็มตัว Guy Laroche นะคะ จริงๆมีหลายสีนะคะ แต่ว่าวันนี้โชว์เป็นบางรุ่นละกันอ่ะ ดูราคาป้ายนะคะ นี่ His and Her กับรายการ His and Her Grand Sale สักครู่ รุ่นนี้ 590 คุณลูกค้าจ๋า590 นะคะ วันนี้เหลือ 295จ้ะ295 บาท กางเกงชั้นในเต็มตัวของคุณผู้ชาย รุ่นนี้ 295 มีสีแดงนะคะ มีสีเทาค่ะ นี่ 295 บาทจ้า ยังไม่พอ รุ่นธรรมดาค่ะ รุ่นธรรมดาไม่เต็มตัวเนื้อผ้าดีมาก Guy Laroche ใครใส่อยู่ มีสีครบนะคุณลูกค้า รุ่นนี้ราคาป้าย 450 ราคาป้าย 450 วันนี้เหลือ 225 จ้ะ 225 บาทกับ Guy Laroche ค่ะ มาดูอีก มีอีก มีอีก มา มุมนี้บ้าง นี่ 50% ทั้งหมดเลย อ่ะ สีสันมาเต็มรุ่นนี้ สีเหลืองๆแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวขอดูป้ายนะคะ รุ่นนี้ 490 490 วันนี้ลดให้ 50% นะคะ เหลือ 245 ค่ะ 245 บาท คุณลูกค้า ชุดชั้นในชาย Guy Laroche ค่ะ มีเหลืองมีเขียวนะคะ นี่ 295 บาท ลดให้แล้วคุณลูกค้าจากป้าย 50% เขียวกลมแดงเนาะพี่ อันนี้ด้วยใช่ไหม แกะไม่หมดนะ มีหลายสี มีหลายสี อ่ะ สีขาวก็มีจ้ะ นี่ รุ่นนี้ ใครใส่อยู่ กางเกงชั้นในชาย Guy Laroche 50% ให้เลย เนื้อผ้าดีมาก รุ่นนี้ 460 เดี๋ยวขออนุญาตเช็คราคาลดแล้วก่อน 460 เหลือ 230 ค่ะ 460 วันนี้เหลือ 230 บาท คุณลูกค้า Guy Laroche นะเนี่ย 230 บาท ใครจะรับมาทักมา ไปต่อจ้า จัดรายการถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนค่ะ ต่อมานะคะ นี่ เต็มตัว เต็มตัวอันนี้เป็นเนื้อผ้าคอตตอน เต็มตัวเนื้อผ้าคอตตอนคุณลูกค้า ทรงสวยมาก ผ้านิ่มมาก ขออนุญาตเช็คราคาป้ายก่อนนะคะ เช็คไปด้วยกันเลย สีขาวรถจากคุณพี่ สีขาวตัวไหนเนาะนี่เนาะ <laughs> มีเป็นแพ็คไหม มีเป็นแพ็คไหม พี่มีเป็นแพ็คไหมคะ คุณมาเดี่ยวถามมา เป็นแพ็คไม่มีเนาะไม่มีค่ะพี่390ไม่มีเป็นแพ็คพี่มาเดี่ยวสีขาวก็ลดจากคุณพี่ รุ่นนี้390คุณลูกค้าเหลือ195 บาท195 บาทนะจ๊ะของ L โอ้โหต้องลดขนาดนี้เลยนะเนี่ย สีขาวลดนะพี่สมพรพี่สมพรมาแล้วพี่สมพรแฟนพันธ์แท้กีฬารถ นี่มา ใช่สีขาวตัวนี้ไหมเนาะนี่อันนี้ก็ 50% จากคุณพี่ขา กางเกงชั้นในชายเต็มตัวนี้เป็นเนื้อผ้าคอตตอน300
จะบอกว่าไม่ได้โทรหาพี่สมพรแกบอกให้โทร
เอาเหรอ เอาทวงเลยพี่สมพรทวงเลยค่ะ รอโทรหานานยังให้โทรหานานยัง390เหลือ195 บาทจ้า390เหลือ195 บาทพี่สมพรเดี๋ยวพี่พรดูแลให้เป็นพิเศษนะเดี๋ยวจะโทรหาใช่ไหมสอยขาก่อนนะพี่ สอยขาเสร็จเดี๋ยวโทรหานะจะช็อปอะไรเนาะพี่สมพรเนี่ย แฟนพันธ์แท้แอโร่รุ่นแพ็คที่มี6ตัวพี่พร แพ็คที่มี6ตัวมีไหม
ไซส์ใหญ่ละ 2X ค่ะ
มีแต่ไซส์ใหญ่รุ่นนี้ใช่ไหม
ตัวนี้เลยค่ะมี 2X
มีแต่ไซส์ใหญ่ค่ะคุณพี่ คนขายรู้ นี่เหลือแต่ 2XL เหลือแต่ 2XL คุณพี่ไม่แน่ใจใส่ไซส์ไหนนะคะเหลือแต่ 2XL นี่เท่าไหร่นะพี่
ลดเหลือ695
695 บาทรับไปทั้งหมด6ตัวเนาะ695 บาทแพ็ค6ค่ะ4ฟรี2ค่ะ มีแต่ไซส์ใหญ่ คนขายรู้นะพี่สมพรบอก เดี๋ยวนี้ช็อปผ่านคนขายแล้วนะมา <laughs> อ่ะมาต่อจ้านี่269 บาทตัวนี้269 บาท พี่รุ่นนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ269
490เหลือ
เอาเหรอ
490 245 490ใช่ไหมคะเหลือ245
เออใช่ใช่490 490เหลือ245จากคุณลูกค้า245 บาทรุ่นนี้เป็นสเปนเด็กเนาะพี่ สเปนเด็กยืดผ้ายืด245 บาทจ้ามีแดง แล้วก็มีเหลืองค่ะนี่245 บาท 50% ให้เลยใครจะรับมา L ค่ะ L ไม่มี L ไม่มีพี่สมพรของเข้าเมื่อไหร่พี่พรพี่สมพรกับพี่สมพร รุ่นไอแพ็ค6อะพี่ ไม่มาแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะ พี่สมพรไม่มีของค่ะ ไซส์อะไรนะไซส์2 ลูกค้าใส่ไซส์ L ของหมดคุณพี่ มาดูอีกมุมหนึ่งเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตวันนี้เดี๋ยวให้ดูราคาตรงนี้เลยคุณลูกค้าเหลือแค่นี้จริงๆกางเกงลดจากคุณพี่วันนี้กางเกงเหลือ490กางเกง Guy Laroche วันนี้เหลือ490นะคะ จาก 1,990 กางเกงสแล็กคุณพี่ ขออนุญาตโชว์ จะเห็นไหมเนาะ มีไซส์ใช่ไหมพี่กางเกง ไม่ครบเนาะ กางเกงไม่ครบไซส์ด้วยคุณพี่ต้องถามก่อนไซส์ไหนนะคะ กางเกงสแล็กมีสีดำ อันนี้เป็นสีแบบขี้ม้านะคุณลูกค้า ราคากางเกงนะคะคุณลูกค้ากางเกงสแล็ก490 Guy Laroche สีแดงมาจาก สีแดง490 บาท หรือว่าจะเป็นนี่เลยโอ้โหสีเยอะมากกางเกง นี่ ต้องเลือกไซส์ก่อนนะคุณลูกค้า เป็นกางเกงทรงเขาเรียกว่าทรงอะไรนะขากระบอกเหรอ กระบอกเล็ก490จองเอล34มีไหม พี่สมพรจองเอล34ตัวนี้เลยใช่ไหม สีน้ำเงินเมื่อกี้ใช่ไหม รับไว้นะพี่สมพรจองนะ ตัวไหนเนาะคุณพี่ตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้มี34คุณพี่ ตัวนี้มี34นะ จองเอล34 36อันนี้ เดี๋ยวต้องมาดูเบอร์ให้ลูกค้าเนาะ พี่สมพรเด้อพี่เอล34คัดให้หน่อย เดี๋ยวดูแลให้นะพี่สมพรนะมีเบอร์อยู่ใช่ไหมพี่ มีเดี๋ยวพี่พรติดต่อกลับนะพี่สมพร คนขายชื่อพี่พร อย่าบอกนะพี่ชื่อจริงชื่ออะไรสมพรอีก สิริพรสิริพรขาย Guy Laroche ให้พี่สมพรนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่พรดูแลต่อให้นะพี่สมพรนะอ่ะ เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต490เสื้อเชิ้ต490เชิ้ต เรามีทั้งสั้นทั้งยาวราคาเดียวเหรอพี่ เชิ้ต Guy Laroche วันนี้ทั้งสั้นทั้งยาว490หมดเลยคุณลูกค้า เสื้อเชิ้ต490 บาทเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่ามีหลายสีมากเสื้อเชิ้ต Guy Laroche นะจ๊ะนี่เดี๋ยวให้ดูเสื้อเชิ้ตนี่ นี่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวมีหมดเลยคุณลูกค้า เสื้อเชิ้ต490 บาททุกตัวโอ้โหเสื้อกางเกงที่ขายราคาเดียวกันเลย ใช่ไหมขออนุญาตเคลียร์สีม่วงนะคะ สวยจริงๆพี่490 บาทใครถูกใจตัวนี้มารับไปเลยคุณพี่ทรง slim fit 490 บาท สีดำมาสีดำก็ถามหาเยอะเนาะพี่เนาะ
จ้ามี
นี่ สีดำมีไซส์ไหมเนี่ย
ถึง XL
มีถึง XL แขนสั้นแขนยาวสวยๆจ้า
โอเค
490 จ้า Guy Laroche คุณลูกค้า นี่ แล้วก็ยังมีโปโล Guy Laroche จ้ะโปโลเรามีน้อยเหรอพี่ โปโล390เสื้อยืดวันนี้200
200มีแต่ไซส์ใหญ่นะคะ
เสื้อยืดขอเป็นหุ่นหมีนะคะคุณลูกค้า200 บาททุกตัวเลยผ้านิ่มมาก Guy Laroche โอ้ยกล้องหนูเริ่มไปแล้วมัวมากทำไมมัวขนาดนี้ นี่200 บาทจ้าเสื้อยืด Guy Laroche จัดรายการนี่ โปโล390ขออนุญาตชมโปโลนะคะ โปโลพื้นสีขาวค่ะ นี่390 บาท หรือว่าจะเป็นลายนะคะนี่สวยๆคุณลูกค้า สีเหลืองก็มาจาก390 บาท โปโล Guy Laroche 390 บาท 10 พฤศจิกายนเนาะพี่10 พฤศจิกายนใช่ไหม จัดรายการอยู่ที่ เคาน์เตอร์ Guy Laroche เลยนะคะนี่คุณลูกค้าสนใจมาช้อปปิ้งกันนะคะที่ห้าง Taweekit Supercenter กับเคาน์เตอร์ Guy Laroche ลด 50% ทั้งในส่วนของ ชุดชั้นในนะคะแล้วก็ชุดชั้นในบุรุษนะคะกางเกงสแล็กเสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวราคาพิเศษเลยใครสนใจไงแวะมาชมกันนะคะแล้วก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดรอบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปอีกรอบนึงเป็นในส่วนของแม็กกี้วันนี้จะพาไป ทำกับข้าวโชว์รอบถัดไปอยู่ชมด้วยกันนะคุณลูกค้ารอบนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วนะคะ